นี้ค่ำคืนนี้เรียกว่าผู้ประสบภัยไม่ใช่แค่ต้องระวังปริมาณฝนที่ตกลงมาต้องติดตามระดับน้ำด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับนอกจากทั้งสองพื้นที่ที่คุณวันวิสาบอกไปนะครับอย่างที่ตรังเองบางพื้นที่ระดับน้ำก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าไม่ใช่มีเฉพาะระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับเพราะว่าบางพื้นที่ระดับน้ำตอนนี้ก็ทรงตัวนะครับและบางพื้นที่นั้นระดับน้ำก็เริ่มลดลงนะครับทำให้ช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้บางพื้นที่นั้นอาจจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้นะครับอย่างเช่นที่แรกนะครับก็คือที่บริเวณของเขตเทศบาลเมืองหลังสวนนะครับก็เป็นบริเวณของโรงพยาบาลหลังสวนนั้นตอนนี้มีระดับน้ำท่วมสูงนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรนะครับทางด้านกรมชลประทานก็คาดว่าถ้าบริเวณนี้นะครับไม่มีฝนตกลงมาในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้สถานการณ์น่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้นะครับส่วนที่สุราษฎร์ธานีครับก็ยังมีน้ำท่วมนะครับอยู่ในพื้นที่แปดอำเภอด้วยกันก็คือแถวแถวกาญจนดิษฐ์นะครับดอนสักรวมถึงบ้านนาสารนะครับแล้วก็อำเภอเมืองอำเภอไชยาด้วยนะครับรวมถึงบริเวณของท่าชนะเกาะสมุยเกาะพะงันด้วยนะครับแต่ว่าสำหรับคุณผู้ชมครับที่อยู่บริเวณพื้นที่ลุ่มของอำเภอพระแสงต้องเตรียมตัวรับมือกับน้ำด้วยนะครับเพราะว่าอีก หนึ่งถึงสอง วันน้ำน่าจะไหลเข้าท่วมได้และคุณผู้ชมถ้าอยู่แถวแถวตลาดไชยาหรือว่าเทศบาลเวียงและอำเภอไชยาก็ต้องเตรียมตัวรับมือกับน้ำท่วมเช่นเดียวกันนะครับไปดูกันที่จังหวัดตรังกันบ้างครับยังมีน้ำท่วมแถวที่ลุ่มอยู่นะครับก็คือแถวแถวบริเวณของอำเภอเมืองรวมถึงบริเวณของอำเภอรัศดาด้วยนะครับก็คาดว่านะครับถ้านะครับสถานการณ์นั้นน่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้เพราะว่าแนวโน้มระดับน้ำนั้นลดลงแต่ว่าที่บริเวณของวังวิเศษและห้วยยอดนะครับระดับน้ำมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นแต่ถ้าไม่มีฝนตกมาลงมานะครับก็มีข่าวดีว่าน่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันข้างหน้าครับส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็มีน้ำท่วมในหลายๆอำเภอนะครับก็แถวแถวชะอวดนะครับรวมถึงบริเวณของเชียนใหญ่หัวไซด้วยนะครับก็มีระดับน้ำสูงอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะครับส่วนอำเภออื่นอย่างเช่นอำเภอจุฬาภรณ์นะครับรวมถึงล่อนพิบูลนะครับช้างกลางนะครับและที่บริเวณของท่าสารานพิตำพิปูนฉวางทุ่งสงและสีชนนะครับระดับน้ำก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบนะครับถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับสำหรับในตัวเมืองนครศรีธรรมราชนะครับระดับน้ำอาจจะเพิ่มสูงขึ้นได้ด้วยเป็น สามสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีฝนตกลงมาครับคาดว่าสถานการณ์ที่นครศรีธรรมราชจะกลับเข้าเป็นภาวะปกติได้ภายในหนึ่งสัปดาห์ครับไปต่อกันที่จังหวัดพัทลุงครับมีน้ำท่วม สิบเอ็ด อำเภอในตอนนี้นะครับอย่างเช่นที่บริเวณของอำเภอเมืองนะครับรวมถึงควนขนุนปากพยูนด้วยนะครับและที่บริเวณของป่าพยอมป่าบอนนะครับศรีบรรพตนะครับและที่กงหลาเขาชัยสนบางแก้วแล้วก็ศรีนครินทร์และที่ตะโหมดด้วยนะครับพวกนี้ระดับน้ำก็จะอยู่ที่ สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรครับหากไม่มีฝนตกลงมาก็คาดว่าสถานการณ์น่าจะกลับเป็นภาวะปกติได้ใน หนึ่งถึงสอง วันนี้เพราะว่าแถวๆนี้นะครับพื้นที่ค่อนข้างลาดชันทำให้น้ำนั้นมาเร็วแต่ก็ไปเร็วด้วยเช่นเดียวกันครับไปที่นราธิวาสกันบ้างครับบริเวณของอำเภอเมือง ระแงะยี่งอเจาะไอร้องนะครับรวมถึงที่บริเวณของสุไหงโกรกนะครับและบริเวณของสายบุรีจังหวัดปัตตานีด้วยนะครับยังมีน้ำท่วมสูงอยู่ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะครับระดับน้ำในบริเวณเหล่านี้นะครับถ้าไม่มีฝนตกลงมาก็มีแนวโน้มลดลงและน่าจะกลับเข้าเป็นภาวะปกติได้ภายใน สามถึงสี่ วันข้างหน้าครับ และย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่บริเวณของพื้นที่ลุ่มต่ำอำเภอพระแสงนะครับแล้วแถวแถวตลาดชัยยานะครับรวมถึงเทศบาลเวียงแล้วก็อำเภอชัยยาด้วยก็เตรียมตัวรับมือกับน้ำในช่วงนี้กันด้วยนะครับ
ค่ะ